ครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับ จากเว็บ Honda Certified Used Car นะครับ รถใช้แล้วคุณภาพดีครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็นตัว Honda Accord นะครับ 2.0 Hybrid Tech นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ลูกค้าครับ รถปี 2016 นะครับ เลขไมล์อยู่ 80,000กิโลนะครับ สภาพสวยเลยครับคันนี้ครับ ประหยัดมากครับ 16 กิโลลิตรเลยนะครับ ลูกค้า อัตราเฉลี่ยนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ ลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่นะครับ แวะเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทุกวันเลยนะครับ ผ่านการตรวจเช็ค 210 รายการเรียบร้อยนะครับ สภาพโดยรวมสวยเลย เป็นตัวท็อปสุดด้วยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าหากันเยอะสุดเลยนะครับ ตัว Accord Hybrid ตัว Tech นะครับ รุ่นนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ มาพร้อมระบบ Lane Watch แล้วนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูรถรอบๆคันนะครับ สวยมีกล้อง ถอยหลังแล้วนะครับคันนี้ กล้องมองหลังเป็นตัวท็อปสุดเลย ครับมาดูห้องสัมภาระท้ายนะครับ ห้องสัมภาระท้ายกว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะครับ ครับเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ลูกค้า ใช่ภายในสะอาดมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้ full option เลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทุกวันเลยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทรเล็กจะเป็นเบอร์ 091 นะครับ 735 2368 นะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ